ยอดผักเสี้ยน ข้อยสิเก็บไปให้หมู่ข้อย เขาเจ้าอยากได้ยอดแบบนี้ล่ะ นี่ หลายอยู่ คั้นส้ม เพิ่นว่าไปคั้นส้มกินกับป่นเพิ่นว่า เริ่มแรกมันก็เป็นสีแบบนี้ล่ะ สี อั่น ออกม่วงม่วง บางคนว่าคือสีม่วง บ่อึดเดี๋ยวนี้ กำลังขึ้น เอาแต่ยอดอันนี้ เต็มอยู่ กอเก่ามันตั้งแต่ อั่น ปีที่แล้วเดะนี่ ฝรั่งว่ามึงเฮ็ดอิหยัง เอ่อ มึงเฮ็ดอิหยังว่าซั้น งอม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 อยู่ว่าฝรั่ง อั่น มัน อั่น ถาม ฉันก็เสิร์ชพู้นเดะ Google พู้นเดะบาดนี้ เออ ให้เขาเบิ่งน่ะ เพราะว่าบางคนเขาเจ้าบ่รู้ว่ามันอิหยัง น้อยหลายก็บ่เอา เออ กำลังเกิด ทางข้อยเป็นดง อั่น อันนี้อยู่ แล้วแต่คนชอบ บางคนก็ บ่กิน บ่กินก็อย่าไปกินพี่น้อง อย่าไปฝืนเจ้าของ ก็ยังหนาวอยู่ ยอดมันสูงสูงนั่นเด็ดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ข้อยมีเวลาข้อยก็ส่งไปให้เขาเจ้าพี่น้อง อั่น ส่งไปรษณีย์ ใส่กล่องโฟมใส่สมัยนั้นน่ะ เขาเจ้าจ่ายไปรษณีย์เองถ้ามีเวลา ยอดกำลังงามงาม คนไทยไปอยู่ไสก็บ่อดตาย ถ้าคนบ่ขี้คร้าน ถ้าคนบ่อายเดะพี่น้อง ผัวข้อยนี่จอดรถให้พร้อมค่ะ เมีย เมียอยาก อั่น ไปไสอยากเฮ็ดหยัง อีหลี บ่ บ่อายพร้อม ผัวข้อย แต่ผักลับ อั่น แต่ผัก อั่น ลับนี่ไปจอดให้ อั่น พู้นอยู่กลางป่า ถ้าเขามามันสิโดนจับเด้อ บ่เดี๋ยวฉันจัดการเอง ผัวข้อยคักคือหยัง พี่น้อง แต่ยอดงามงาม บ่ซัวอยู่ ฝรั่งมันอั่นฝรั่งมันคงสิว่าอั่นโอ้ยอีนี่มันเฮ็ดหยังบางคนผู้เฒ่าเขาเจ้าย่างมาเขาเจ้าถามโลดเดะแม่พู้นน่ะเต็มอยู่ว่าสิเก็บเอาจักอันหนึ่งแล้วไปให้หมู่ข้อยคั้นส้มนะแต่ว่ายามนี้มันยังอั่นใบมันยังแข็งอยู่หาเอาแต่ยอดอ่อนๆอันนี้มันอันนั้นบ่ทันได้เกิดเด้อพี่น้องอันเพิ่นยังอยากเบิ่งผักขี้เหล็กสะเดาสวีเดนนั่นล่ะมันน่ะขึ้นให้เว้าได้เด้อมื้อนี้เด้อบ่ได้เว้านำโดนล่ะเว้านำแหน่บ่ได้เว้านำโดนล่ะโอ้ยหลายคักพู้นน่ะกำลังปลงหาเด็ดเอาแต่ยอดมันจักหน่อยนี่อีกสองอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้านี่บ่อึดเดะนี่อยู่ใกล้หนทางแต่ว่ามันบ่ได้อั่นยึๆนั่นดอกพี่น้องบ่มีหมูมีหมาดอกมันขิวอันนี้นะเข้ามาลึกแหน่จักหน่อยแต่ว่ามันใกล้หนทางมันก็เลยได้ยินได้ยินเสียงนะพู้นล่ะเต็มอยู่ในป่าบ่มีผู้ใดเข้ามาอยู่คนละฝั่งทางเอาไปเอ่อเอาไปตากแดดไว้ซะก่อนที่เว้าฟังตากแดดไว้แล้วก็อั่นให้มันอั่นให้มันอยู่จั่งมาล้างคั้นหรือล้างก่อนไปตากก็บ่เป็นหยังแล้วแต่จ้ะนะแต่ยอดมาเด้อพี่น้องฝนตกใส่จักหน่อยผัวข้อยยืนท่าพร้อมพู้นแหล้วคันมานำเพิ่นเวลาเพิ่นมาย่างเธอบ่อายบ่มันสิอายเฮ็ดหยังเพิ่นว่าเออก็แล้วแต่คนเนาะฝรั่งบางคนเขาก็อายบ่อายดอกแต่ว่าเขาหั้นบ่ได้มาย่างท่าเมียท่าแม่คนหลายหลายพี่น้องเต็มอยู่สิพอแล้วล่ะก็สิไปหาหมู่กินข้าวนำหมู่มื้อนี้อือตำสุดท้ายนะ เขาขี่ไปขี่มาเขาก็แนมเบิ่งแนมเบิ่งก็ช่างเด้อกูไปเฮ็ดอิหยัง ของธรรมชาติบ่ได้ไปลัก <laughs> บ่ได้ไปลักผู้ใดเนาะ แนมเพิ่นกำลังเกิด หลายอยู่ พี่น้องก็สิพอแล้ว เอาจุ่มนี้ก่อน จุ่มนี้งามดี อ่อนๆเห็นบ่ ลง ใบอ่อนๆพี่น้องนี่เด็ดเอาโลด ยอดสุดท้ายพี่น้องจ๋าสิเมื่อแล้ว โอเคพี่น้องจ๋าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ มาคมคืนเราอันพัก อันนี้สิซื้อไว้ข้างในเต็มอยู่ หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแรงสุขทุกคนคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าปั่นจักรยานไปหาหมู่ก่อน ตอนนี้แฮ่งงามพี่น้อง หมู่ว่าเก็บมาให้แหน่เด้อว่าซั่นเพิ่นสิไปคั้นส้มก็เก็บให้เพิ่นล่ะจ้ะนี่ ในป่าพู้นลึกๆ มีหมูมีหมาดอกงามนี่ จุ่มนี้แฮ่งงามพี่น้อง เด็ดเอาตำๆเพิ่นว่า ไปกินใบมันนำ กำลังงาม ยอดกำลังงามๆเพราะว่าเราก็เกิดจ้ะ ใบมันบ่เอา ข้างในพู้นหลายคัก งามพี่น้อง ทางพี้แฮ่งมีแต่อันงามๆค่ะ อันนี้ บ่มีขากล้อง ขากล้องก็หัก <laughs> ดูเบิ่งอันนี้มันพี่น้องเด็ดเด็ดเอาโลด งามงาม ข้อยบ่ค่อยมักเว้าปานใดพี่น้อง มันบ่ซัว บ่ได้ธรรมชาติ ของอู้ยสตรอเบอรี่พี่น้องมีแต่ใหญ่ๆอ่า แปดสิบเก้าโคนอือ เออของมีแต่อันแพงๆพี่น้องเอ่ออย่าดราม่ากันพี่น้องหมายถึงแพงก็ต้องกินอืมบ่ว่าอยู่ไสดอกนะ อ๋อหอมเหิมทางข้อยอยู่ทางใต้สวีเดนพี่น้อง บักนาวหน่วยละหกโครน มีอยู่อยู่บ้าน กะหล่ำก็สามสิบเก้ากะหล่ำสามสิบเก้าโครน สามเก้าสามยี่สิบเจ็ดสิบเจ็ดแปดสามสามสามมันเก้าร้อยกว่า อ๋อมะเขือเทศซื้อแล้ว แพงพี่น้อง อือมีแต่แนวแพงแพง แพงก็ต้องกินจ้ะ เอาพี่น้อง หลังจากเอาจักรยานไป อั่น เก็บผักมาแล้ว เอาผักไปให้หมู่ ซื้อของ เออ ส่ำนี้พี่น้องเบิดเป็นพันเกือบพันห้าแหม ไก่แหน่ จักโลสองโล ผักนั่นนี่เว้าให้ฟังดอกหนา ค่าครองชีพเงินเดือนสูง ค่าครองชีพก็สูง แต่เราก็ต้องอยากต้องกินพี่น้อง ก็บ่ได้ถึงต้องให้เจ้าของอด สิกินแต่มาม่ากับไข่มันก็เป็นไปบ่ได้ต้องดิ้นรนพี่น้อง เราบ่แม่นว่าคนรวยคนนี่ปานนั้น แต่เศรษฐีเขาสิกินแต่ขนมปังดอกฝรั่ง หลายหลายคน อือ คนเราต้องอยู่ด้วยท้องบ่แม่นกินแบบตะพึดตะพือ พี่น้องจ๋าเว้าให้ฟังดอกนะ อือ อากาศดีดี ชีวิตไผชีวิตมันพี่น้องก็บ่แม่นว่าทุกข์อยู่ทุกข์อยู่ยาก แต่ก็อยู่ได้ บริหารเจ้าของให้เป็นก็อยู่ได้ดอกพี่น้อง บางคนแฮ่ง ลำบากกว่าเราบ่มีฮอดบ้านบ่มีฮอดงานบ่มีฮอดที่ยงที่อยู่ เออ โอเคพี่น้องข้อยเมือบ้านแล้วสิไปแกงอั่น ไอ้อ่อม เอ่อ ไก่ แซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า อากาศดีอยู่นะพู้นน่ะ เฮ้ย มื้อนี้ สิอ่อมไก่แฟนมันซื้อไก่มาให้ข้อยบ่อยากได้ไก่มีอัน มีกระดูกนั่นนะเพิ่นก็เออเอาเอาแต่เนื้อก็เนื้อพี่น้องสิอ่อมใส่ไก่ อืมเอาแต่ใบอัน ซุมนั้นอันลวกไว้พี่น้องเอ้ย ค่อยลวกเนาะน้ำเย็นไว้แล้วเดะแล้วก็อัน คั้น ดองเอาพี่น้องดองดองเอา สูตรไผสูตรมันพี่น้องอันนี้ข่อยสินอกน้ำเย็นโอ้ข่อยสินอกน้ำเย็นนอกน้ำเย็นลวกแล้วคราวเดียวแล้วก็นอกน้ำเย็น ให้มันอัน สะเด็ดน้ำก่อนซะก่อนมันก็สิอัน ใส่ถุงแพ็คไว้ถ้ากินพี่น้องอืมข่อยมักยอดอวบๆจั่งซี้ล่ะเดี๋ยวสิไปเก็บมาอีกอยู่ไปขออันเจ้าของเพิ่นพี่น้องไปเก็บซุ่มสี่ซุ่มห้านี่รู้จักกับเจ้าไอ้สวนเพิ่นเคยเฮ็ดอันไปอันลกถอนหญ้าสมัยนั้นอืมอยู่ใกล้ๆบ้านนี่ล่ะ ไอ้เม็ดเมล็ดพันธุ์ข้อยบ่รู้ว่าเดี๋ยวเทื่อนี้ข้อยสิขอเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องประมาณสัก อ่าบ่กี่กรัมข้อยสิเก็บไว้อืมอืมพี่น้อง ผักลับ บ้านเราก็เอิ้นว่าคะน้าบ้านเรานั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าดอกเหลืองๆเขาไปเฮ็ดน้ำมันเนาะแต่คนไทยกินเบิดเนาะมันโอเคพี่น้องจ๋าข้อยสิไปอ่อมไก่บัดทีนี้เนี่ย เนาะ ข้อยมักอันแบบ บ่สุกปานใด กรอบกรอบ อ่อม ผักหลายหลาย เนี่ยเอาแบบลวกๆนะ ตั้งไว้พี่น้องควันห่วยๆ แบบแกงอ่อมบ้านเราจั่งซี้แหม ให้มันผักมันกรอบๆเอาขึ้นเพราะว่าอันไก่นั่นแกงอันจนสุกแล้วล่ะพี่น้องมัน พอแล้วบอกเบิ่ง ตอนก็ซั่วอยู่ ผักหลายหลายเลยแกงอ่อมไก่พี่น้องอ่อมไก่ใส่ผักลับ แล้วแล้วมาบาดนี้โอ้ยพี่ มาอ้างว่า ผักหลายๆ แกงใส่น้ำอ๊อดจ้อ โอเค น้ำอีกก็จักหน่อย ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย มา มามาบาดพี่น้อง